วอลเลย์บอลหญิงไทย ยู สิบหก ต่อสู้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขัน ทีมไทยเฉือนฟิลิปปินส์ สามถึงสอง เซต ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ในเกมที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีทีมไทยได้เฉือนชนะฟิลิปปินส์อย่างยิ่งใหญ่ด้วยผลสกอร์ สามถึงสอง เซต ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบห้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสาม และ สิบห้าถึงแปด ในการแข่งขัน เอ วี ซี Asian Women's ยู สิบหก Volleyball Championship สองพันยี่สิบห้า ที่จอร์แดน การแข่งขันนี้เป็นการคัดเลือกทีมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศชิลี ซึ่งจะคัดเลือก ห้า ทีมจากเอเชียรวมถึงจีนในฐานะแชมป์เก่าของศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีปี สองพันยี่สิบสี่ ในรอบสองทีมไทยและฟิลิปปินส์ทั้งสองทีมแพ้ในนัดแรกสองนัด จึงต้องต่อสู้ในการชิงอันดับเพื่อคว้าสิทธิ์เข้ารอบต่อไปแม้ว่าจีนจะผ่านเข้ารอบตัดเชือกแล้ว ในการแข่งขันนี้อาจารย์จรัญเนียมทัพทีมหัวหน้าผู้ฝึกสอนได้ส่งผู้เล่นเช่นพิมนรีเอกกุลวิทย์เป็นตัวเซตและจามิกรแคนแก้วรวมกับณัฐชาทองคำเป็นหัวเสาทั้งหมดเป็นผู้เล่นที่มีทักษะสูง แม้ว่าฟิลิปปินส์จะนำก่อนถึงสองครั้งแต่สาวไทยไม่ยอมแพ้พวกเธอตีเสมอและปิดเกมอย่างยอดเยี่ยมในเซตตัดสินคว้าชัยชนะ สามถึงสอง เซตและเป็นนัดชนะแรกของรอบสอง ทีมไทยจะเผชิญหน้ากับอุซเบกิสถานอันดับ สี่ ของกลุ่ม อี ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อต่อสู้ในรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ซึ่งจะเป็นการแข่งขันที่น่าติดตามทีมไทยจะต้องพิสูจน์ว่าเขาเป็นทีมที่มีศักยภาพและมีทักษะสูงอย่างไรก็ตาม การแข่งขันนี้ยังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าทีมไทยจะสามารถเข้ารอบต่อไปได้หรือไม่อนาคตของทีมไทยอยู่ในมือของพวกเขาเอง